สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออฟนะคะ แต่ว่าวันนี้ออฟไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไข เฟซบุ๊ก ปิดกั้นการมองเห็นนะคะ ซึ่งช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ Facebook ของออฟนะคะ ก็จะมองเห็นแต่เพื่อนคนเดิมๆ ซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้า หก เจ็ด คนนะคะ แล้วก็จะเห็นแต่โพสต์เดิมๆ คอมเมนต์เดิมๆ ซึ่งเพื่อนใน Facebook จริงๆ มีเป็นพันนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรามองเห็นน่ะ คือน้อยมากนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหลายคนเป็นเหมือนออฟนะคะ วิธีแก้ไขง่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวออฟจะสาธิตวิธีนะคะ ทำใน iPhone ก่อนนะคะ เราก็เปิดไปที่ Facebook เราเลยค่ะ ตึ๊บ ขึ้นหน้าจอ Facebook มานะคะ เราไปตรงที่ขีดสามขีดนะคะ ตรงข้างล่างขวามือนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราคือถ้าเป็นของเครื่องอื่น ถ้าทำครั้งแรกนะคะ ก็ให้ไปตรงคำว่าดูเพิ่มเติมนะคะ ดูเพิ่มเติมกดเข้าไปเลย แล้วเราก็มาเลื่อนดูตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีคำว่าล่าสุดอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงคำว่าล่าสุดนะคะ ซึ่งของออฟนะคะ คือออฟกดไปแล้วของออฟมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะกดเข้าไปนะคะคำว่าล่าสุดตึ๊ก นี่เสร็จแล้วค่ะ ถ้าทุกคนเลื่อนดูนะคะ จะสังเกตว่า เห็นเพื่อนๆในเฟซเรานะคะ เพิ่งโพสต์ขึ้น status มาแบบไม่กี่นาทีนี้นะคะอืมอันนี้นะคะมันก็จะทำให้เป็นวิธีที่ทำให้เราเห็นคอมเมนต์เห็น status ของเพื่อนๆได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นของเราเวลาที่เราโพสต์หรือว่าขึ้น status อะไรนะคะ ก็จะเห็นของเราได้มากขึ้นนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ